พระครูแจ้จัดพิธีทำบุญตักบาตรทางน้ำ เนื่องในโอกาสวันลอยกระทงประจำปี สองห้าหกห้า เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีทำบุญขอขมาพระแม่คงคา เช้าวันเพ็ญเดือน สิบสอง พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่กลางได้จัดกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งทางน้ำ เพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการตำรวจประชาชนชาวตำบลบางพลีใหญ่ ตลอดจนคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลาง และนักเรียนโรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุงจำนวนกว่า ห้าร้อย คน ร่วมกันทำบุญตักบาตรทางน้ำ รับอรุณยามเช้าในวันลอยกระทง หรือวันเพ็ญเดือน สิบสอง ณ บริเวณสระน้ำบ่อเต่า วัดบางพลีใหญ่กลาง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีทำบุญขอขมาพระแม่คงคาตามคติความเชื่อ ตลอดจนเพื่อให้รู้ถึงคุณค่าของน้ำหรือแม่น้ำลำคลอง อันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต นอกจากนี้ ภายในงานทางคณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดบางพลีใหญ่กลางยังได้ร่วมกันประดิษฐ์กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติมามอบให้กับวัดบางพลีใหญ่กลาง ใช้จำหน่ายให้กับประชาชนที่มาลอยกระทงในครั้งนี้ด้วย
รัศมิง วันชัย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน